นิทานธรรมะ เรื่องกรรมที่เกิดเป็นเปรต มีสามเณรรูปหนึ่งถามเปรตสองตนว่า ชายที่ขี่ช้างเผือกและชายที่ขี่รถเทียมด้วยม้าอย่างดี รวมทั้งหญิงสาวที่นั่งวอเปล่งรัศมี สว่างไสว เป็นใคร แต่ท่านกลับถือค้อน เดินร้องไห้ ร่างกายมีแต่แผลแตก และยังกินหนองน้ำเลือดของกันและกัน เปรตทั้งสองตอบว่า ทั้งสามเป็นบุตรของนาง เป็นผู้มีจิตเลื่อมใสในการให้ทานแก่สมณพราหมณ์ เมื่อละโลกจึงได้รับผลจากการให้ทาน บุตรคนแรกขี่ช้างเผือก เมื่อเป็นมนุษย์เขาได้ถวายทานแก่พระสงฆ์ จึงได้รับความสุขบันเทิงใจ บุตรคนที่สองขี่รถเทียมด้วยม้าอย่างดี เมื่อเป็นมนุษย์เป็นคนไม่ตระหนี่ชอบในการบริจาคทาน บุตรคนที่สาม หญิงสาวที่นั่งวอ เมื่อเป็นมนุษย์ก็บริจาคทาน นางจึงมีความสุข เพราะส่วนหนึ่งมาจากการให้ทาน ส่วนนางเกิดเป็นเปรต เมื่อเป็นมนุษย์ไม่ชอบบริจาคทาน เป็นคนตระหนี่ แม้นจะมีสมบัติมากมาย และยังติเตียนว่ากล่าวสมณพราหมณ์ เมื่อละโลกต้องมาเป็นเปรต กินหนองและเลือดของกันและกัน แต่ก็ยังมีความหิวอยู่ตลอดเวลา ผู้ที่ได้ฟังและเข้าใจในธรรม ฟังคำของพระอรหันต์แล้ว เมื่อรู้ชัดแล้ว ผู้นั้นย่อมไม่ประมาทในทาน